วันนี้พามาชม บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่2งานนะ แล้วก็มีที่ใช้สอยก็รวมๆแล้วประมาณ1ไร่ฮะ1ไร่ติดคลองน้ำไหมพี่ อันนี้เขื่อนท่าด่านจังหวัดนครนายก ที่มองเห็นนี่ก็คือนี่นะเขื่อน แต่ต้นไม้จะบัง นี่ฮะก็จะเป็น สันเขื่อนแล้วอยู่ด้านมุมขวาสุดของ สันเขื่อนนะฮะ อยู่ด้านมุมขวาขาเข้าอยู่ด้านขวามุมสุดของสันเขื่อน อันนี้ก็จะเป็นบ้าน รีสอร์ทฮะขาย ทั้งหมดนะ5 ล้านบาทนะ แล้วก็จะติดคลองน้ำ นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะวิว ภูเขา สวยงามนะพี่ เจ้าของเปิดมาที่5 ล้านเนาะ ราคาต่อรองเอา อันนี้เอกสารสิทธิ์ก็นส3ขฮะนส3ข เอกสารสิทธิ์นส3ขนะ ราคาต่อรองกับเจ้าของเอา5 ล้านบาท เนื้อที่2งาน แต่รวมเนื้อที่ใช้สอยประโยชน์ก็คือที่งอกนะก็ ประมาณ1ไร่เศษๆฮะ สวยนะพี่ ติดคลองน้ำวิวเดินอันนี้ผมเดินก็จะสั่นๆหน่อยนะ แล้วก็จะมีที่จอดรถนะแล้วก็บ้าน4หลัง สนใจครับติดต่อนะ 092 380 4583 ครับ นี่ฮะเราอยู่ ท้ายเขื่อน 092 380 4583 ครับ